นอนเหรอ นอนกับไอ้อ้วน พากันนอนเล่นเหรอลูก แต่ไอ้ส้มอ้าว ใครเนี่ยใครเนี่ยรูปหล่อเนี่ยดิ โอ้ไอ้ไทเกอร์ ไทเกอร์ ไทเกอร์ไทเกอร์ ไอ้อ้วน อ้วนไอ้ตัวเรียกแม่เนี่ยมั้ง ไอ้สาวน้อยเนี่ย ไป ไอ้พร้อมกับไอ้อ้วน นี่ลูกไอ้ทำเนี่ย นี่ไอ้ผอม ไอ้ผอมไอ้อ้วนไอ้ผอมเนี่ยไอ้อ้วนอยู่ตรงเนี้ย อืมเอ็นดู ครับ จ้าลูกจ้าเอาหอมหอมหอมกันหอมกันอ่ะหอมกัน จ้า ก็ลุ่มมาหอมแม่เบิดผู้ใดก็เลยเบิ่งดู ใครๆก็หอมแม่ดิใครๆก็รักแม่เลยลูก ใครๆก็รักแม่ อืม อืม มันก็ใช่นะสิถ้าไม่รักแม่ใครจะเลี้ยงอ่ะอืมไปจะป้อนข้าวเหรอถ้าไม่รักแม่ ปุ๊ด ลูกไอ้ทำ ทำ ไม่เห็นพ่อมันเห็นตัวแทนมันก็ยังดีอ่ะ ลูกแมวจรทั้งหมดเลย โอ้นอนด้วยกัน